สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News ครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ เอ่อ ต้องมาคุยกันหน่อยครับ เรื่องข่าวลือหนาหูเลยว่า Tether เนี่ย แอบขาย Bitcoin ทิ้งหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ คนพูดถึงกันเยอะ
ใช่ครับ เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันดูจากข้อมูลที่มีทั้งแถลงการณ์จาก ซี อี โอ Paolo Ardoino เอง แล้วก็รายงานบัญชีจาก บี ดี โอ แล้วก็พวกข้อมูลการโอน Bitcoin ที่มีคนไปเจอมา
ค่ะ ก็คือจะมาดูกันว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อ่ะ เริ่มกันเลยไหมครับ ไอ้ข่าวลือเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนนะครับ
คือมันมีคนไปเห็นรายงานตรวจสอบบัญชีนะคะ ของไตรมาสหนึ่งกับ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ ที่ บี ดี โอ ทำให้ Tether
ใช่ค่ะ แล้วมียูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อ Clive Thompson เขาก็ชี้ว่า เอ๊ะ ตัวเลข Bitcoin ที่ Tether ถืออยู่มันลดลงนะ
ลดลงไปเยอะไหมครับ
ก็จากประมาณ เก้าหมื่นสองพัน กว่า BTC เหลือ แปดหมื่นสามพัน นิด ๆ ค่ะ
โอ้โห หายไปเป็นหมื่น BTC เลย คนก็เลยสงสัยสิครับว่า เอ๊ะ ขายทิ้งหรือเปล่า
นั่นน่ะสิค่ะ ก็เลยเกิดการตีความไปแบบนั้น แต่ว่า เอ่อ ทาง Samson Mow นะคะ ซี อี โอ ของ Jane Tree
ครับ
เขาก็ออกมาแย้งเลยนะ บอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่การขายนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
เขาบอกว่ามันเป็นการโอนค่ะ โอน Bitcoin ออกไปประมาณเกือบเกือบสองหมื่น BTC ได้ ก็คือ หมื่นเก้าพันแปดร้อย BTC
โอน โอนไปไหนครับ
โอนไปให้บริษัทชื่อ ยี่สิบเอ็ด Capital หรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ อะค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Capital
อ๋อ
ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นการโอนไม่ใช่การขายทิ้งในตลาด แบ่งเป็น สอง รอบใหญ่ ๆ คือมิถุนายนรอบหนึ่ง กรกฎาคมอีกรอบหนึ่ง
อืม น่าสนใจตรงโอนไปให้ ยี่สิบเอ็ด Capital นี่แหละครับ เหมือนเคยได้ยินว่าอ้อต้นเดือนมิถุนายนก็มีการโอนใหญ่ไปที่นี่เหมือนกันนี่นา
ใช่ครับ มีข้อมูลว่าตอนนั้น Tether โอนไปเยอะมาก สามหมื่นเจ็ดพัน กว่า BTC เลยนะครับ
อืม
มูลค่าตอนนั้นก็เกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์
โห เยอะมาก แล้วบริษัท เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ นี่ใครเป็นเจ้าของนะคะ คุ้นๆ
อ๋อ บริษัทนี้ก่อตั้งโดยแจ็คมาเลอร์สค่ะ ซี อี โอ ของ Strike อ่า ใช่เลยแจ็คมอลเลอร์สแสดงว่ามันไม่ใช่แค่การโอนธรรมดาแล้วมั้ง เหมือนโอนไปให้บริษัทที่เกี่ยวข้องกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการสินทรัพย์ หรือว่ากลยุทธ์ทางธุรกิจอะไรบางอย่างของเขา
ครับ
แต่ที่แน่ ๆ คือเขาไม่ได้เอาไปเทขายในตลาดณตอนนั้นค่ะ
ซึ่งเอ่อ ซี อี โอ ของ Tether เอง Paolo Ardoino ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาโพสต์ใน X เลย ชัดเจนมาก บอกว่าไม่ได้ขาย Bitcoin เลย ไม่ได้ขาย Bitcoin เลย ย้ำเลยว่าตัวเลขที่ลดลงอ่ะ มันคือการโอนสินทรัพย์
ชัดเจนนะครับ โอนไม่ใช่ขาย
ค่ะ แล้วเขาก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับนโยบายลงทุนของ Tether ด้วยนะคะ
ว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าแบบท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนเนี่ย Tether ก็จะยังเอากำไรส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เขามองว่าปลอดภัย
ซึ่งก็รวมถึง Bitcoin ด้วย
ใช่ค่ะ เขาพูดชัดเจนเลยว่า Bitcoin ทองคำและที่ดิน ก็คือย้ำว่า Bitcoin ยังเป็นส่วนสำคัญในการลงทุนระยะยาวของเขาอยู่
ไอ้ Bitcoin ไปซื้อทองคำนี่ก็ไม่จริงสิครับ
ไม่จริงค่ะ อาโดริโนปฏิเสธชัดเจนเลย บอกว่าข่าวลือนั้นไม่เป็นความจริง
ครับ
นโยบายบริษัทคือ ซื้อทั้ง Bitcoin และทองคำควบคู่กันไป ไม่ใช่ว่าขายอย่างหนึ่งไม่ซื้ออีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ คือซื้อทั้งคู่สะสมไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็สะสมสินทรัพย์หลากหลายประเภทไปพร้อมกัน ไม่ใช่การจับจังหวะตลาด
เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าดูข้อมูลล่าสุดตอนนี้ล่ะครับ Tether ถือ Bitcoin อยู่เท่าไหร่
ถ้าดูจากเว็บ bitcoin treasuries dot net นะคะ ข้อมูลล่าสุดเนี่ย Tether ถืออยู่แสนกว่า BTC แล้วค่ะ
โอ้โห แสนกว่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบเอ็ด BTC มูลค่าก็ประมาณ หมื่นเอ็ดพัน ล้านดอลลาร์ได้
แสดงว่าหลังจากโอนไปแล้วก็มีการซื้อเพิ่มหรืออาจจะมีการโอนกลับเข้ามาได้ซ้ำ
ก็เป็นไปได้ค่ะ ตัวเลขมันยืนยันว่าเขาไม่ได้ลดการถือครองลงแบบถาวรแน่นอน
โอเค งั้นสรุปได้เลยว่าข่าวลือที่ว่า Tether เทขาย Bitcoin เนี่ยเอ่อไม่น่าจะจริงแล้วล่ะครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ออกมาก็คือเป็นการโอนสินทรัพย์ไปให้ ยี่สิบเอ็ด Capital ที่เกี่ยวข้องกัน
แล้วนโยบายก็ยังเหมือนเดิมคือ ลงทุนใน Bitcoin ควบคู่กับทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยอื่น ๆ ต่อไป
ถูกต้องค่ะ
แต่ถึงจะบอกว่าเป็นการโอนไม่ใช่การขายเนี่ย การเคลื่อนไหว Bitcoin จำนวนมหาศาลขนาดนี้ มันก็ยังน่าจับตาอยู่ดีนะครับ
แน่นอนค่ะ ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Tether ขยับที ตลาดก็ต้องจับตามองอยู่แล้ว ทั้งเรื่องผลกระทบ หรือเออแม้กระทั่งเรื่องความโปร่งใสด้วย
ใช่เลยครับ นั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะ ถึงแม้จะยืนยันว่าไม่ได้ขาย แต่การโอนสินทรัพย์ระดับนี้เนี่ย ที่มักจะมาชี้แจงหลังจากมีคนเห็นหรือตั้งข้อสังเกตแล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องเออความโปร่งใสเหมือนกันนะครับ ว่าระดับไหนที่ตลาดคาดหวังจากผู้เล่นรายใหญ่แบบนี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คงต้องติดตามกันต่อไป
ครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ใครที่ฟังแล้วได้ประโยชน์หรือว่าชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Crypto News ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Crypto News กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตสำคัญสำคัญในโลกคริปโตค่ะ
ใช่เลยครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ